พามากินดินเนอร์สุด exclusive กับเชฟชื่อดังเชฟเบนและเชฟจารึกที่ร้าน Joie by Le Boeuf ซอยธนิยะ เขาจัดคอร์สพิเศษ Four Hand Dining รังสรรค์เมนูสุด exclusive แค่ สาม ศุกร์เท่านั้น เปิดด้วยเมนูแรกก่อนเลย หอยเชลล์ย่างหอมๆ หอยนางรม fine de Claire เสิร์ฟในม็อกเทลมะเขือเทศ spicy และ brioche หอมเนย โดยไอ้สามคำแรกเนี่ยนะจะให้รสชาติเป็น สาม สไตล์เลยครับ อย่าง fine de Claire จะคล้ายๆกับซุปกัสปาโชในส่วนของหอยเชลล์เขาใช้เป็น ยู เอส scallop นะครับเอามาย่างให้มีความหอมหนึบหวาน brioche หอมเนยเสิร์ฟคู่กับ
บริ
truffle mayo และ glaze กะหล่ำอันนี้มีความกรอบนอกนุ่มชุ่มฟิน ถัดมาเป็น Black Radish ห่อด้วย ceviche เนื้อปลาราด vinaigrette หวานอมเปรี้ยว นอกจากจะสวยงามแล้วยังให้ความกรุบหนึบและสดชื่นสุดๆ ไปกันต่อกับซุปเห็ดทรัฟเฟิลสไตล์ consommé อันนี้คือดีมาก ได้กลิ่นทรัฟเฟิลแบบละมุนละมุนกับสัมผัส earthy จากเห็ดสไลด์เป็นซุปที่รสชาติแพงมากจ้า ถัดมาเป็นหมึก สาม สไตล์นะ เป็นหมึกแบบโฮตารุอิกะหนวดหมึกยักษ์ญี่ปุ่น และหมึกที่เขาเอามาทำเป็นเส้นตัวนี้คืออร่อยมาก หวานนุ่มกินคู่กับโฟมหวานอมเปรี้ยวสดชื่นดีงาม ในส่วนของ main course เขามีให้เลือกระหว่างสเต็กปลาหิมะกับสเต็กเนื้อสันในและฟัวกรา แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกสเต็กเนื้อสันในที่นุ่มๆไขมันต่ำเพื่อเอามากินตัดกันกับฟัวกราที่หอมชุ่มไขมันแน่นอน ตัวเนื้อเขาแม้ว่าจะไม่ได้มีไขมันแทรกแต่ความสันในก็คือนุ่มแบบหายห่วง ส่วนฟัวกราบอกเลยนะว่าเขา sear มาได้ดีมากๆ ผิวกรอบด้านในนุ่มหอมสุดๆ และเขายังมีของหวานตบท้ายให้ในคอร์สด้วยนะ ย้ำอีกที Four Hand Dining มีแค่ สาม ศุกร์เท่านั้นจากวันที่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ รายละเอียดและช่องทางในการจองอยู่ในแคปชั่นจ้า